ต่อไปนะคะตัวอย่างที่สาม สี่ เอ็กซ์ น้อยกว่า แปด วิธีที่หนึ่ง ที่เคยสอนในชั่วโมงเรียน สี่ เอ็กซ์ น้อยกว่า แปด ทีนี้ สี่ เอ็กซ์ หมายความว่า สี่ คูณอยู่กับ x เราจะใช้สมบัติการคูณนะคะ สี่ คูณอยู่จะทำยังไงให้มันเหลือ x ตัวเดียวนะคะ เราก็นำ เศษหนึ่งส่วนสี่มาคูณนะคะ เพราะว่ามัน เป็นจำนวนที่คูณอยู่เราก็จะ ไม่มีสมบัติการหาร ดังนั้นเราจะใช้เศษส่วนในการเข้ามาคูณแทนนะคะ จะได้ สี่ เอ็กซ์ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสี่ น้อยกว่า แปด คูณกับเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ทีนี้ สี่ กับ สี่ สามารถตัดกันได้ก็จะเหลือ x คูณหนึ่งเป็น x น้อยกว่า สี่ กับ แปด ตัดกัน สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ดังนั้นฝั่งนี้จะเหลือ สอง ซึ่งจะได้ว่า x มีค่าน้อยกว่า สอง อ่ะ ลองดูอีกวิธีหนึ่งคือวิธีที่สอง อ่ะ วิธีที่สอง สี่ เอ็กซ์ น้อยกว่า แปด จะเห็นว่า สี่ คูณอยู่กับ x คูณ ถ้าย้ายข้างก็ต้องเป็น หารนะคะ นำ สี่ ที่คูณอยู่ย้ายข้างมาหาร ก็ตัดกัน สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด ดังนั้น x น้อยกว่า สอง จะเห็นว่าคำตอบทั้งสองวิธีมีค่าเท่ากันนะคะ พอได้คำตอบปุ๊บ เขียนกราฟ อ่ะ เขียนคำตอบที่ได้ก็คือ สอง ถ้ามากกว่าก็เพิ่มขึ้นเป็น สาม สี่ ห้า น้อยกว่าอยู่ทางซ้ายก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง อ่ะ ทีนี้สัญลักษณ์ก็คือน้อยกว่า น้อยกว่าไม่มีเท่ากับก็จะใช้วงกลมโป่งไปทาง ซ้าย นะคะ อ่ะ คำตอบของเราก็คือ คำตอบของสมการ สี่ เอ็กซ์ น้อยกว่า แปด คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่ น้อยกว่า น้อยกว่า สอง นะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดเราเลือกทำวิธีนี้หรือวิธีนี้ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ต้องทำทั้งสองวิธีนะคะ